สวัสดีจ้า พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายเย็นสิพามาผัดสายบัวเด้อจ้าเด้อ ผัดสายบัวน้ำมันหอยจ้า ก็มีสายบัวเฮาล้างแล้วเนาะจ้าเนาะล้างแช่น้ำเกลือแล้ว ล้างแล้วก็มีกระเทียม มีกระเทียมสับกระเทียมตำเฮานี่ล่ะจ้าแล้วยายสิใส่หมูบดนำเด้อจ้ามีหมูบดแล้วก็มีซอสซอสหอย มีน้ำตาล มีซอสไอ้ภูเขาเด้อจ้าเด้อ ยายผสมใส่กันแล้ว อย่างละนิดละหน่อยเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยเนาะจ้าเนาะ ตั้งกระทะเด้อจ้า ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันจ้า ใส่น้ำมันแล้วยายก็สิเอาอันนี้ไปผัดเลยนะจ้ากระเทียม กระเทียมลงไปผัด พอกระเทียมหอมเลยใส่หมูเลยจ้า ใส่หมูจักหน่อย หมูสามชั้นก็ได้ หมูบดหมู ชิ้นก็ได้เด้อจ้าเด้อ ผัดกินเทื่อละจานเนาะจ้าเนาะมันจั่งแซ่บกินร้อนร้อน ใส่ข้าว ราดข้าว หอมบ่จ้าหอมหอม หอมกระเทียมเจียวกับหมูผัดใส่กัน ผัดให้หมูสุกเด้อจ้าเด้อ ผัดหมูสุกแล้วก็เอาไอ้นี่ลงเลยจ้าผักสายบัว สายบัวใส่ลงไปผัดเลย แล้วก็ใส่ซอสเด้อเด้อจ้าเด้อซอสที่เตรียมไว้ น้ำแห้งก็เติมน้ำเด้อจ้า จะเติมน้ำลงไป ผัดสายบัวน้ำมันหอยเด้อจ้าเด้อแซ่บ ลองเบิ่งเด้อจ้า ผัดให้สายบัวมันยุบเด้อจ้าเด้อให้มันสลด แล้วเราก็ ชิมรสชาติ ยายก็สิใส่พริกพร้อมเด้อจ้าเพราะสีเป็นสีสัน แก น่ากินบ่ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเด้อจ้าเด้อแซ่บหลาย สุกแล้วจ้ะนี่สุกแล้วง่ายๆเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดพากันเฮ็ดกินเด้อจ้าลองเบิ่งแซ่บ อืม เดี๋ยวยายซิมเบิ่งกัน ซิมรสชาติก่อน ซิมจักหน่อยกันเด้อจ้ะเด้อซิมกัน อืม แซ่บอยู่จ้ะแต่บ่บ่นัวปานใดเดี๋ยวยายเติม น้ำมันหอยก่อนนะจ้ะ อีกจักซ้อน โอ้ย แซ่บแล้วจ้ะบัดนี้แซ่บแล้ว มาเด้อจ้ะเด้อมากินนำกันเด้อจ้าสุกแล้ว ผัดใส่บัวน้ำมันหอยเด้อจ้า สุกแล้ว สุกแล้วจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อแซ่บ ตักข้าวร้อนๆแล้วก็ราดโอ้ยแซ่บเลยจ้านี่ หน้าตา ไอฮวนๆเลยแซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ